กลับเข้าสู่รายการวาทีขยี้ข่าวในช่วงสุดท้ายนะครับในช่วงนี้สำคัญมากเพราะเราก็จะได้ทราบว่าฝ่ายไหนนะครับจะเป็นผู้ชนะและได้คว้าถ้วยขยี้ขั้นเทพใบนี้ไปครอง และแน่นอนครับผู้แพ้นะครับหัวหน้าทีมก็ต้องแทรกแผ่นดินหนีนะครับตอนนี้หัวหน้าทีมทั้งสองฝ่ายขึ้นไปอยู่ที่แท่นแทรกแผ่นดินหนีเรียบร้อยแล้วก่อนอื่นผมถามอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนจริงๆแล้วเนี่ยศัลยกรรมหรือว่าไม่ศัลยกรรมอันไหนมันดีกว่ากันครับ
จริงๆเรื่องของการศัลยกรรมเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยในแก้ข้อบกพร่องในเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าอุบัติเหตุตรงนั้นเนี่ยถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเอามาใช้มากจนเกินไปแล้วคนก็มุ่งเน้นไปเรื่องความสวยความงามจนลืมมองไปว่าธรรมชาติให้อะไรเรามาเพราะฉะนั้นการทำศัลยกรรมเนี่ยควรจะทำอย่างพอเหมาะพอดี
อืม อืม ครับ
มันก็จะทำให้สังคมนั้นเนี่ยมันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง
ครับผมเอาละครับอาจารย์รู้สึกยังไงกับคำว่าศัลยกรรมเราควรจะทำหรือไม่ควรทำเลยครับ
นะคะ
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ดรนันทนาพูดไปแหละค่ะ มันต้องดูว่าความจำเป็นไหม เราอาชีพอะไร ถ้าเรานั่งขายกะปิขายน้ำปลาต้องศัลยกรรมไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้แม่ค้าแซบนะ
ก็น่าสิบอกว่า
เดี๋ยวนี้แม่ค้าแซบเรียกลูกค้ามาได้เต็มเลยนะครับอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้เราต้องไปเสียเงินทำตรงนั้นทำไมใช่ไหมอาชีพนั้นมันจะขายกะปิขายน้ำปลาดีมันไม่ได้อยู่ที่หน้ามันอยู่ที่ปากด้วย
นะฮะ
อธิบายให้เขารู้ว่าเออมันดียังไงอะไรยังไง
อืม ครับ
พูดจาเป็นปิยวาจาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้จะเป็นดาราก็เถอะ
อืม อืม
นะคะถ้าเราไม่มีเงินมีทองขนาดนั้นไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทำหน้าทำตาหรอกใช่ไหม
ครับ
สวยสวยแบบด้วยเนี่ยนะปากของเราเนี่ยแหละนะคะ
วาจาของเรา
พูดคิดดีพูดดีทำดีนี่แหละนะคะ
นะครับอ่า
ไม่งั้นทุกคนก็ไปเป็นพระเอกนางเอกกันหมดสิแต่อย่าลืมนะเดี๋ยวนี้ดาวร้ายสวยหล่อและเงินดีได้เล่นหลายเรื่องด้วย
นะฮะ คือ ต้องอยู่ในทางสายกลางนะครับทำแต่พอดีไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปถามความรู้สึกของหัวหน้าทีมทั้งสองฝ่ายกันก่อนนะครับ
กลัว
เป็นยังไงกันบ้างครับด้านบนนะฮะคุณออร์แกนรู้สึกยังไงบ้างครับมายืนตรงนี้แท่นแทรกแผ่นดินหนี
โอ้ โอ้
กลัวค่ะ แต่มั่นใจ
มั่นใจว่า
<laughs> มั่นใจว่าต้องชนะค่ะ
ชนะนะนะครับขอเสียงฝ่ายค้านหน่อยเร็ว โอ้โห เสียงดังแบบนี้เนี่ยถ้าผมเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอเนี่ยผมใจแป้วแล้วนะนะครับคุณอุ้มรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ครับ
อยากร้องไห้
อยากร้องไห้
กลัว
เหรอฮะปกติเรามีคุณหมอประจำไหมที่ที่ทำศัลยกรรม
พี่เก็บ พี่หนูซีเรียสนะหนูเป็นคนกลัวความสูงกลัวพวกเครื่องเล่นที่มันดิ่งดิ่งกลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเล่นไม่เอา
เฮ้ยอย่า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 
เปลี่ยนคนได้ไหมอ่ะ
คุณอุ้มเดี๋ยวก่อนเคยมีเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งแขกของเราเนี่ยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะยืนยืนแล้วอย่างเงี้ยล่วงลงไปเลย ผมลงกันละ
โอ๊ย
โอ้ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ผลการตัดสินทั้งหมดนะครับมาจากคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งทั้งหนึ่งร้อยท่าน และผู้ที่แพ้และต้องแทรกแผ่นดินหนี ได้แก่ฝ่าย ได้แก่ฝ่าย ฝ่าย ฝ่ายค้านครับ
มัวแต่ตกใจกับพี่เขาบุบลงไปเลย
คะแนนผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการห้องส่งนะครับคะแนนโหวตให้ฝ่ายเสนอนะครับชนะไปห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดครับ ถามความรู้สึกลูกทีมหน่อยนะฮะคุณเวฟนะครับแล้วก็คุณแพรวนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
มันเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นเลยนะครับทางคุณอุ้ม
ค่ะ
รอดตัวไปไม่ต้องไปทำศัลยกรรมใหม่
อ๋อไม่ต้องแล้วค่ะดีใจค่ะภูมิใจแต่ก็ก็อยากจะให้ข้อคิดเหมือนกันนะคะว่าศัลยกรรมทำได้นะคะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันพอเหมาะพอควรนะคะ
นะ ยังไงครับคุณอุ้ม คุณออร์แกนตอนนี้สภาพเป็นยังไงนะฮะ
มือยังสั่นอยู่เลยอ่ะ
อ่ะ
ต้องไปศัลยกรรมใหม่แล้วนะ
เอาไปฟังนี่อ้าวขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณออร์แกนหน่อยครับ
น่ากลัวจริงๆ
เห็นไหม ตกลงไปยังสวยอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
ยังสวยอยู่ใช่ไหม
เออ
ยังสวยอยู่
เฮ้ย
นี่ตอนตกแล้วผมฟูมาก
ใจอ่ะ
เออนี่
เลยอ่ะ
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับแทรกแผ่นดินหนี
ตกใจ
ตกใจนะ
สนุกดีค่ะ
แต่ปลอดภัยดีปลอดภัย
ปลอดภัยดีค่ะเหมือนเล่นเครื่องเล่นค่ะ
เหมือนเล่นเครื่องเล่นเนาะสบายใจได้ไม่เคยมีใครเป็นอะไรในรายการของเรากลับไปเสียชีวิตที่บ้านหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณออร์แกนอยากจะฝากอะไรครับในฐานะที่วันนี้แหมฝ่ายค้านของเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จครับ
ค่ะ ก็ จริงๆแล้วยังไงเราก็ยังมั่นใจอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ก็อยากฝากถึงทุกคนนะคะว่าจริงๆศัลยกรรมเนี่ยมันทำได้แต่ว่าควรจะทำอย่างที่แบบเราควรจะรู้ว่าทำจุดไหนแล้วสวยแค่ไหนคือถ้าพอดีแล้วก็จงหยุดอย่าไปทำต่อและอย่าไป
ครับ อืม อืม
คืออย่าไปคิดว่าใครๆเขาก็ทำเพราะมันจะเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆนะคะให้ให้กับคนเราก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันค่ะ
ครับ นะครับ เรามอบถ้วยขยี้ขั้นเทพนะครับให้กับทีมฝ่ายเสนอยตินะครับรับไปเลย คุณผู้ชมครับกลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่นะครับที่แฝงไปด้วยสาระนะครับในรายการวาทีขยี้ข่าวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีทางสถานีข่าว Spring News ทีวีดิจิทัลช่อง สิบเก้า ทันเหตุการณ์เห็นอนาคตข่าวจริง Spring News วันนี้พวกเราทุกคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ แต่มันก็สูงนะ มันคุ้มหมดแล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นอุ้มใช่ป่ะคิดเป็นเราอะ นิดเดียวนิดเดียว